ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์บานิกโน อาคิโนที่สามไปเยือนจีนสัปดาห์นี้ มีประเด็นว่า ตกลงไปจีนเนี่ยเพื่อจะสร้างสัมพันธ์ค้าขายลงทุน แต่ขณะเดียวกันจะไม่พูดเรื่องระหองระแหงระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้กรณีที่อ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะสเปรตเล่และพาราเซลหรือเปล่า ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เนี่ยได้บอกกล่าวกับคนฟิลิปปินส์ตั้งแต่มีเรื่องมีราวกับจีนในทะเลจีนใต้ว่าจีนเนี่ยรังแก ข่มเหง ต้องการให้จีนนั้นไปสหประชาชาติกับฟิลิปปินส์ เพื่อจะตกลงกันว่าที่จีนอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้กับจุดที่ฟิลิปปินส์อ้างว่าเป็นของตัวเองเนี่ยจะต้องมีคนตัดสิน จีนกับอาเซียนก็มี ข้อตกลงกันนะครับตั้งแต่ สองพันสองเนี่ยว่าถ้าหากเกิดกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้เนี่ยจะต้องมีกติกาเจรจา ใช้การทูตไม่ใช้กองกำลังไม่ใช้ทหารไม่ใช้กำลังไม่ใช้ข่มขู่คุกคามกัน ฉะนั้นการไปเยือนจีนของประธานาธิบดีฟิลิปปินส์จึงมีประเด็นเรื่องนี้ครับว่าตกลง ท่านประธานาธิบดีอาคิโนเนี่ยจะ เอายังไงจะค้าจะขายหรือว่าจะยืนยันกับชาวฟิลิปปินส์ว่ามานี่จะต้องแข็งขันกับจีนเรื่องทะเลจีนใต้ฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะทวงดุลให้ได้ครับประธานาธิบดีอาคิโนเห็นแล้วครับว่าปีที่แล้วเนี่ยจีนค้าขายกับฟิลิปปินส์นี่สูงมากเรียกว่าในอาเซียนนั้นฟิลิปปินส์ไปอันดับต้นๆเลยครับที่ค้าขายกับจีน ปีที่แล้วอย่างเดียวตัวเลขบอกครับว่าจีนกับฟิลิปปินส์ค้าขายเพิ่มขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไปเยือนจีนคราวนี้เนี่ยพบทั้งท่านประธานาธิบดีหูจินเทาและนายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่าก็จะลงนามในสัญญาการลงทุนการค้าขายเนี่ยสูงถึง ห้าหมื่น ล้านเหรียญทีเดียวครับ ต้องเรียกว่า เศรษฐกิจเนี่ยเป็นตัวหลักใหญ่เลยนะของการพบปะเจรจากันครั้งนี้แต่ขณะเดียวกันเรื่องความมั่นคงเรื่องศักดิ์ศรีของชาติเรื่องของสิทธิเหนือน่านน้ำในทะเลจีนใต้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็ก ผู้นำฟิลิปปินส์ไปจีนคราวนี้จึงต้องระมัดระวังมากจะพูดอะไรแม้กระทั่งจะยิ้มจะจับมือ จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ในแง่บวกในแง่ลบเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ให้จีนในฐานะเป็นเจ้าภาพรู้สึกว่าเอ๊ะที่มานี่มาเพื่อจะสร้างสัมพันธ์หรือมาเพื่อที่จะยกประเด็นที่เป็นเรื่อง ฉะนั้นผมเชื่อครับว่าเรื่องละเอียดอ่อนอย่างกรณีอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้เนี่ย ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ก็จะพยายามพูดในห้องประชุมเล็กๆที่ พูดตรงไปตรงมาได้แต่ก็ต้องอธิบายว่าคนฟิลิปปินส์เขารู้สึกอย่างนี้นะยังไงยังไงแถลงการร่วมจากการพบปะกันที่ปักกิ่งครั้งนี้ผู้นำฟิลิปปินส์ต้องการให้ผู้นำจีนบอกว่าเราจะต้องตกลงข้อพิพาทอย่างสันติจะไม่มีการใช้กำลังครับ